สวัสดีครับวันนี้พบกับบุญหลายสายสูงนะครับจะมาทีเด็ดบอลคู่คริสตัล พาเลซกับนอริช ซิตี้นะครับ เจ้าบ้านคริสตัล พาเลซนะครับพลาดท่าแพ้ในเกมล่าสุดและหัวอกตัวเก่งอย่าง วิดฟืดนะครับ ซาฮาไประเบิดอารมณ์พาคู่แข่งล้มคว่ำนะครับ รับใบเหลืองที่2เดินออกจากสนามไป ในเกมที่บุกไปพ่ายสเปอร์มาแบบ หมดสภาพนะครับ 3-0 นะครับเกมนี้ต้องการเรียกฟอร์มกับงานบ่ยากนะครับได้พักมือเดียวนะครับแต่น่าจะเอาตัวรอดได้นะครับเกมเยาดีอยู่แล้ว แพ้เกมเดียวเท่านั้นครับจาก5เกม ฝั่ง นอริช ซิตี้นะครับ พร้อมบุกไปแจกอยู่แล้วนะครับ อยู่ที่ว่าคู่แข่งจะเฮ็ดได้ดีแค่ใดนะครับ เทียบสถิติเจอกัน3เกมหลัง พาเลซเฮ็ดได้ดีกว่านะครับ ชนะ2เสมอ1ในเกมล่าสุดเทียบแล้วเจ้าบ้านพักน้อยนะครับแต่ขุมกำลังดีกว่าทีมเยือนแพ้รวด4เกมนะครับแบบ ยิงบ่ได้เลยตัวเจ็บก็หลายอยู่นะครับ พัก เกมเดียวเหมือน กันบ่น่ารอดนะครับ ฟันธงกับคริสตัล พาเลซนะครับนายยิงเข้าไปด้วยสกอร์ 1-0 นะครับสำหรับใครมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องหมูหลายด้วยครับขอบคุณครับ